คุณไม่จำเป็นต้องทิ้งสัตว์เลี้ยงของคุณ
นี่ไง
และฉันจะไม่ทิ้งคุณด้วย
นี่คือตัวจริงของซิน
อยู่ห่างงานการล่าไว้ดี
ใครนะ ซินเรานั่นเหรอ ไม่ล็อกเธอดีจะตาย
นี่ไง
กลับใต้ดินไปซะ เรามีคนโคม่าเพราะโรคจิตอย่างแกเยอะพอแล้ว
ไม่โรคจิตนะ หวานตั้งหาก ว้าย
โอ้ยวี เอาละครับ สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MOBYDICK Channel ตอนนี้เรากลับมาอีกแล้วสำหรับการ reaction Murder Drones EP ที่ 5 จากช่องกริดโปรดักชั่นความเดิมจากตอนที่แล้วต้องบอกเลยว่าอูซี่มีการติดเชื้อไวรัสแบบ 100% ทำให้เขากลายเป็นโดรนนักฆ่าแบบไม่รู้ตัว ใน EP นี้เราจะมาดูกันต่อว่าทางด้านของอูซี่จะเผลอฆ่าใครเพิ่มเติมอีกหรือเปล่า แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มดูกัน ฝากทุกคนกดไลค์ฝากทุกคนกดแชร์ ใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ MOBYDICK Channel กันไปด้วย และถ้าทุกคนกดเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปดูกันเลย มาทุกคนเรามาดู Murder Drones EP ที่ 5 จากกริดโปรดักชั่นไงครับ JC Jensen in Space
อัปเกรดโมเดลเหรอ
ซอมบี้โดรนเหรอ
ค่าบำรุงรักษาเบาลงเหรอ มีอุปสงค์มากมายที่ลูกค้าต้องการ เพื่อถอดชิ้นส่วนของโดรนแต่ละตัวหรือจะเอาไปทำอะไรหลังใช้งานเสร็จแล้ว ถ้าทำตามสองขั้นตอนนี้จะเป็นกุญแจสำคัญในการหลีกเลี่ยง
ซอมบี้โดรน
โดรนที่ยังถอดชิ้นส่วนไม่สมบูรณ์ อาจมีการ reboot เป็นครั้งคราวหลังจากการตายของซอฟต์แวร์ มากกว่าความอันตรายจากรัฐบาลกลาง คือการทุจริต AI จะมีความเสี่ยงต่อข้อผิดพลาดในอนาคตมากขึ้น
เหมือนสัญญามันโดนแทรกยังไงไม่รู้อ่ะทุกคน โอ้อันนี้คือซากโดรนเหรอ ซากโดรนที่แบบว่า พังแล้วหรือว่าถูกปลดประจำการไปแล้วอะนะ คือแบบกองเยอะมากอ่ะ อันนี้เป็นเหมือน มือของใครสักคน หน้าจอมีรอยแตกอยู่นะ แต่ว่ายังไม่ตายอยู่ใต้กองทัพโดรนนะ โอ้โหแล้วจะออกยังไงวะน่ะ เอาแล้ววะเราอยู่ในปราสาทอะไรสักอย่าง เขตห่วงห้าม
เลี้ยงง่ายสะดวกเจ้าพวกนี้เป็นมิตรโดยปกติอยู่แล้ว
Error 606
ฉลาดเป็นกรด และขนสีทองนุ่มนิ่ม <laughs> Golden Retriever ยังคง
101 Dog Golden หมา
เราเหมือนกิ้งก่า เจวาดเองกับมือ
Kill yourself ตอนนี้ทำไมวีถึงแบบ error ไปแล้วอะ
และรู้จักกันดีว่ามันอ่อนโยนมาก โอ้มิน่ามันถึงเป็นมิตรกับเด็ก
หืม มีอะไรอยู่ข้างใต้ มีอะไรกำลังจะขึ้นมา อยู่ใต้ดินอ่ะหนังสือตก อันตราย เอาแล้วไง เหมือนมีอะไรกำลังจะผุดขึ้นมาจากใต้ดินเว้ยทุกคน นี่ไงนี่ไงนี่ไง ตัวอะไรอ่ะ เอ้า เอ้า ไปดื้อๆอย่างนี้เลยเหรอ คืออย่างวะ ไอตัวนี้อีกแล้ว จะเรียกว่าไอปีเตอร์ก่อนเนี่ย อันนี้เป็นน้ำมันเครื่อง คือน้ำมันเครื่องมันก็เหมือนน้ำของพวกมนุษย์อะที่แบบว่าพวกโดรนต่างๆจะต้องกินจะต้องใช้นะ
แทง
โอ้ยอะไรวะ
คุณไม่สดใสเลยนะพี่ใหญ่
คุณไม่สดใสเลยนะวู้
เอ็น บางทีคุณอาจอยากร่วมงานกาล่ากับฉัน
มันมีสองร่างเหรอ
ไปดื่ม
อันนี้ใครอ่ะ
เฮ้ย ไม่รู้เขาจะเชิญเราไหมนะสหาย ไม่มาเที่ยวกับฉันแทนล่ะ
ถ้าปีนเขาโยกหัวไขว้ขา นี่ฉัน
เสียงเหมือนซิริเลยอะ
โดนทิ้งเหรอ เอ็น
เหมือนโปรแกรมมัน error อะไรสักอย่าง
เฮ้ย นี่เพื่อนเธอก็รู้ดีว่ามันเฉพาะคนของเทส
คนของเทสเหรอ basement ตอนนี้ห้ามปฏิเสธฉัน เหมือนมีข้อความว่าให้ไปที่ basement นะ
เฮ้ยอย่ามองฉันแบบนั้นสิ
ฮิฮิ ฉันดูซุกซนจังที่ฉันโหยหาบัตรเชิญงานนี้
ฮิ เหมือนโปรแกรมมัน error อะ
ไว้เราขอเทสซ่ากัน
โดนตัวเนี้ย
โอเค ถ้าไม่ได้ ก็ดูหนังกัน
พยักหน้าเจือน
พยักหน้าเจือน <laughs> คืออะไรวะพยักหน้าเจือน อันนี้มันเป็นเพื่อนกับพวกเป็นเพื่อนกับเทสซ่าเหรอ งาน gala dinner
หลบหลีกหลบหลีกหลบหลีก
เหมือนโปรแกรมเขาแบบเหมือน
หลบหลีก
สไตล์วิลล่าตะวันตกเหรอ
จะมีปัญหานะตอนเนี้ย
ใครตั้งโปรแกรมมาเนี่ยผีเหรอ
โอ้โห
มีพวกมนุษย์กำลังมา
ทิมจอแตกเลย
ฉันเคยคุยกับแค่หุ่นนะเจ เร็ว แกล้งทำเป็นผู้ดีถังแตกกัน
แกทำไมผู้ดีดังแตก ทำไงอ่ะ <laughs>
ได้เลยสาว
แล้วตัวดำๆนี่คือใครอ่ะ
ฉันไม่เป็นไรเจ
ไงเทสซ่า
เทสอ๋อนี่คือเทสซ่าเหรอ ID Dark X Wolf 17
โอ้พาใครมาด้วย เหรอ
เหมือนเจจะลืมพาออกมาจากใต้ดินหลังหมดเวลาอีกแล้วน่ะ
เสียงแม่งคือสิริชัดๆอ่ะ
แล้ว ก็อยู่นี่แล้ว
แสดงความน่ารำคาญ
กุญแจอะไรสักอย่าง
นี่พวกเธอขังซินไว้เหรอ
โอ้
อ๋อนี่คือซีนเหรอ
เอ็น เทสซาเจมส์เอเลียต เราจะไม่ต้อนรับพวกสัตว์เลี้ยงขยะของลูก
เทสเจมส์อิลิส
ค่ะท่านแม่ ขอโทษค่ะท่านแม่ โอ้พระเจ้าผู้ทรงเกียรติช่วยเอาสิ่งนี้ออกไปจากสายตาฉันที
โดนนี่คือสัตว์เลี้ยงเหรอ
เฮ้ยคำสั่งง่ายๆยังทำไม่ได้เลย
อะไรของเจ๊กันวะ
ไม่ใช่นะ ขอร้องหนูเงียบซะ
หนู
ทิ้งโดรนพังๆของลูกแล้วไปขัดห้องสมุดในวันพรุ่งนี้ด้วย อย่าลองดีกับฉัน
ขัดห้องสมุด โหโคตรเฮี้ยบเลยว่ะ
พวกเขาไม่ได้พัง
เอาแล้ว
แล้วพวกเราก็ถูกทิ้งไม่ได้ด้วย
ต่อปากต่อคำว่ะ
ที่ตัวกระเปียกนั่นมันพูดว่า
ผมบอกให้เธอพูดเองครับ และพาเธอมาที่นี่ พาผมแค่ เกลียดคำสั่ง และติ่งของคุณ
ติ่งของคุณ โอ้โหเรียบร้อย จับมาให้อีกากิน เอ็นไม่น่ารอด เรียบร้อยโดนแน่ เอ้า
<laughs> หยุดนะ
โอ้ยช็อต feel ตลอด
<laughs> ไปคาบมาเจ้าตัวเล็ก
คือเอ็นแม่งมันเข้าได้กับทุกคนจริงๆนะ ใครจะฆ่ามันมันก็ไม่สนใจอะไรเงี้ย อู้ยตาสีเขียว แล้วตัวนี้คือแตกไปแล้ว
โรนัล
โดนรุมจิก
เราเป็นเพื่อนกันนะโอ้ย Dark X Move 17
Dark X Wolf 7 Teen เหมือนเรียกนะ เอาแล้วกลายเป็นซอมบี้ปะวะ ใช่ไหมมันมีซอมบี้โดรนอ่ะ อีกานี่อาจจะเป็นซอมบี้ก็ได้นะ โอ้ย เอา
ฉันตั้งมาตั้งแต่8 ขวบ เนี่ยนะ
Dark X Wolf 17เอาแล้วไง โดนขังอยู่ในห้องสมุดให้ทำความสะอาด
เจ หุ้นส่วนบริษัทของฉัน ช่วยกันหน่อยสิ
โทษค่ะบอส พนักงานพูดค่ะ
ซิน
โทษครับบอส
ถ้าพ่อบ้านตัวน้อยนั่นตายเพราะเธอนะฉันสาบานเลย
นี่คือซิน
ฉันมี backup
โอ้ยดึงแขนขาด เอาแล้วว่ะ ซินมีหลายคนบอกว่ามันคือไวรัสไม่ใช่หรอ ทำไมมันกลายเป็นโดรนล่ะ
คุณไม่จำเป็นต้องทิ้งสัตว์เลี้ยงของคุณ
นี่ไง
และฉันจะไม่ทิ้งคุณด้วย
นี่คือตัวจริงของซิน
อยู่ห่างงานการล่าไว้ดีกว่า คุณดูขวัญอ่อนจัง
เอาแล้วว่ะ ซินแม่งคือตัวร้ายจริงๆว่ะ โอ้เลยหุ่นนี่กลายแบบมีขาแมงมุมไปด้วยอ่ะ
งั้นนี่คือความทรงจำและในอนาคตฉันดับและค้างตลอดกาลเหรอ
ไม่ตลอดกาลอย่ะนายแค่ดับเพราะโปรแกรมภายในตัวนายพยายามจะลบความทรงจำนี้
เพราะเธองั้นเหรอเพราะเธอทำอย่างนั้นอ้อย
โอ้
ฉันกำลังช่วยไอ้พ่อบ้านน่ารักสมองทึ่ม เรารู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นกับนายที่นี่กู้คืนความทรงจำนายและช่วยนายไม่ให้กลายเป็นเศษซากโดรน
<laughs>
ห้องสมุดใต้ดิน พุ่งไปเลย
พุ่งไปเลย
เค เธอดูเหมือนผีแม่มดใจร้ายเลยนะอ้อย
ฉันแหละคือผีแม่มดและฉันสูงด้วย <laughs> พ่อเอาไปจากห้องหนู
พี่ไปหมด พี่ไปหมดที่ตัวสูงกันนะ
หนูกำลังแฮกสิ่งสำคัญอยู่นะ
อ๋อ ผมก็ว่า
โอเคโอเคพ่อแค่ไม่เคยเห็นลูกมีเพื่อนมาก่อน
ไม่ค้างคืนด้วย
ไม่ค้างคืนด้วย ผมก็ว่าทำไมเสียงมันคล้ายอูซี่จัง มันคืออูซี่คือแฮกระบบเข้ามา
โทษที เราถึงไหนแล้ว
เหมือนแฮกความทรงจำของเอ็นหรือเปล่า วี โอ้ยแล้วมีปีกปีศาจอยู่ด้วยทุกคน <coughs>
โอเคเอ็นฉันพานายออกไป
ตอนนี้เลยขอร้อง
ได้เลยแต่นายจะจำเรื่องพวกนี้หลังตื่นไม่ได้นะพวก
นี่ไงเจาะเข้ามาในหัวจริงๆด้วย
เอ้ย สำคัญมากเลยเหรอ
เพื่อนนาย และ ฉัน ด้วย
แล้วทำไมเธอเป็นใคร
เราเพิ่งเที่ยวกัน เงียบไปเลย อย่าขวางประตูสิ
วี มีคราบเลือดอยู่ข้างล่างด้วยนะ เอาแล้ว ไม่รู้ตายหรือยังไม่รู้ เทสดิ โดดไหม ไอ้ข้างหลังนี่แหละประเด็น มันมีหยดเลือดหล่นลงมาเรื่อยๆอ่ะ ไม่ใช่แม่สะดุ้งตื่นขึ้นมานะ นี่ไง
กุญแจ
เอ้ยเจมีมัน
เสียงหัวเราะของใครเจเหรอหรือวี ดูปากดิดูปากดิ โอ้
แบบนี้จะไม่ทันการเอานะเนี่ย
ไข่ออกมายังไง
ไปเข้าร่วมการเจรจาของสหภาพ
ดึงออกโอ
นี่มันไม่อยู่ในสัญญาจ้างเลยสักนิด
้ <laughs> เกินแรงงานจ้าง ไปเถอะ กุญแจอยู่ที่เจดิ ตอนนี้ที่งานกาล่าก็เริ่มมีคนเข้ามาแล้วอะ
เธอคิดว่าไงล่ะพวกเราฆ่าโดรนเด็กนะเจ
โอ้โห เกือบล้ม โอ้ยปืน
นี่แหละเป็นไง
นี่ล่ะเป็นไง
เอาวะ มีอาวุธด้วย แลกกันแลกกัน
เทสซ่า
มานี่เร็วมานี่เร็วมานี่เร็วมานี่มานี่ แว่นใคร ข้างบนข้างบน อูซี่ปะ ปีกมันอูซี่เลยอะ
เราต้องอยู่รวมกันเป็นกลุ่มนกนี่มาจากอนาคต
อนาคต
ฉันจะฆ่าเธอ
ได้กุญแจละ
ซินจะไปถล่มงานกาล่าและฆ่าทุกคน
ใครนะซินเรานั่นเหรอไม่ล็อกเธอดีจะตาย
ดีก็บ้าแล้ว นี่ไง
กลับใต้ดินไปซะเรามีคนโคม่าเพราะโรคจิตอย่างแกเยอะพอแล้ว
ไม่โรคจิตนะหวานตั้งหาก
โอ้ยวี คือกุญแจนี้คือแบบ ใครๆก็ต้องการ ระวังเอ็นโอ้ย เอาวะต้องสู้กันละ
โอ้โหตัวไหนไม่ดูสู้กันอย่างกับแมลงวันน่ะ
ทำไมพูดจาแบบนั้นล่ะ
มีกล้อง iPhone เลยนะเมื่อกี้ แต่สุดท้ายเทสซาก็จะต้องใช้ดาบอัศวินหรือเปล่าทุกคน มีสัญลักษณ์อะไรด้วยอ่ะ เอากุญแจไปเร็วๆเฮ้อเอ็น โอ้ยลื่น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 ไขเลย
จ้าเอ๋จ้า
บิด ซินมา
Dark X Wolf 17
โอ้โหชื่อโคตรยาว โอ้โดนดึงขาแล้ว มันขมือบแน่ ช็อต
โอ้โหเข้ามาได้แล้ว
คืออูซี่มันแฮกได้หมดเลยเหรอ
และเจไร้ค่าแล้วเซอร์ไพรส์
คือซีนมันโดนขังอยู่ห้องใต้ดินมาโดยตลอดเลยเหรอ
แล้ววีเป็นไรไหมแบบในอนาคตนะ
ก็ไม่รู้สินะ มาดูว่าไอ้หัวเหลืองโรคจิตนั่นทำโอ้
ใครมา โอ
นี่
้
เป็นที่มาเรื่องราวเศษหุ่นนี่สินะ
เห็นแบบนี้แล้วรู้สึกไม่ค่อยดีเลยขอบอกตามตรง
กองทัพของซินเหรอ
<laughs> โอเคหายไปแล้ว
เอาละออกไปจากที่นี่กัน
มันจะออกได้หรือเปล่าประเด็นอะโอ้ย
นี่ลูกรักลูกเชิญเรามาเที่ยวห้อง
โอ้ พ่อ เหมือนมีคนมาดอ ชิบหายละ
เพื่อนผีจ๋าเป็นอะไรไหม
บ๊ายบายหายห่วง
ชิบหายฉายที่นี่แล้วทุกคน
เพื่อน
อันนี้คือซินละ เพราะอูซี่มันหลุดแล้ว
มา reset ความทรงจำนี้กันอีกครั้งหนึ่ง
อีกครั้งหนึ่งแปลว่า reset มาหลายรอบแล้ว โอ้กอดมีครีมด้วย
ยินดีต้อนรับทุกคนเหล่าตระกูลเอเลียสผู้เป็นที่รู้จักมากมาย สูงส่งหนักแน่น และยังมีชีวิตอยู่
ท่านพอดี ฮิฮิ
มาแล้วซินตัวร้าย
ทุกคนถอยออกไป นี่เป็นการฆาตกรรมผู้บริสุทธิ์ ชุดนั่น
ลูกจับปืนนั่นได้ไม่เจริญตาเลยสักนิดพับปั๊บ
โอ้
เทซ่า
ย
จำไว้ว่าคุณไม่จำเป็นต้อง
เอาว่ะ ยิงก่อนพูดที่หลัง
คุณไม่ต้อง
เครื่องแม่ทุกสิ่งอย่าง <laughs> โอ้ย มาแล้วเจ ไอตัวข้างบนตัวอะไรอ่ะ
คุณไม่ต้องดูนี่ก็ได้
คือเอ็นแม่แบบ ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเขาบอกโกลาหลมาก
บ้าจริง ไม่เอาหน่าทีผ้าละหนีบง่ายจังตั้งสติ
<laughs>
หงุดหงิด
หงุดหงิด
นึกออกแล้วโอวีอาจมีประโยชน์ตรงนี้
ให้วีมาช่วยแน่เลยอ่ะ
Ты даже не знаешь, что эта штука делает.
จะไม่รู้หรอกว่าเจ้านี่มันทำอะไรได้บ้าง
เธอของมันเองสิบอกซิว่าไม่อยากได้นะ
Такая мелочная.
นี่เป็นเบาะแสเดียวว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับฉัน
เธอนี่มันช่างน่าสงสารซะจริงๆ ดอเข้ามาแล้วอ่ะ โอ้ย คือเพื่อนก็จะตายในโลกแห่งความทรงจำ
เลิกยุ่งกับพวกเราเถอะนะ
โอ้ หายไปดื้อๆอย่างเงี้ยนะ
Ты воспитал хорошую дочь,
คุณเลี้ยงลูกสาว ของคุณได้ดีมาก
мистер Дорман.
ดอแมน
นี่แอบประชดหรือเปล่าเนี่ย
Боже, ну ладно.
ก็แล้วแต่ละกันนะ
หยิบสิ หยิบขึ้นมา
<laughs>
เร็วเข้า มองแรงอย่างน่ากลัว
แล้ว ทำไมไม่ใช้มืออีกข้างอ่ะ
ว้าวซินสำหรับเอลดรีช สัตว์ประหลาดร้อง
เหล็กเงินของพื้นนั้นตอนจบของ Exponential
ดูนี่นะ
แว่นตา ไอ้ตาวี อ้าวหยิบง่ายเลยทีนี้
ฉันช่วยเอง
จะบอกว่ายอมให้โดนล้างสมองนะ
Golden Retriever เป็นหมาที่
อ่อนโยนมากเพื่อน
โอ้
น่ารักไม่
ย
อุบาท ใช่ เรามาลบระบบปฏิบัติการคุณกันเถอะ ลาก่อน เพื่อนรัก
ตายแล้ว
คอยกระหัง
อ้อ อะไร อูซี่เข้ามาพอดี
เกิดอะไร ขึ้น
เกือบแล้วยังไง อูซี่เข้ามาพอดี
โทษทีห้องของฉันกำลัง stream
เออ
Oops <laughs> โอ้
เฮ้อ หายใจไม่ทั่วท้องเลย
อูซี่
นายอย่ามาแกล้งฉันนะ
ขอบคุณ
นี่ยายเด็กผีออกไปจากหัวฉัน
โอเคกลับมาละ เอ้า เหงื่อแตก ไอตัวแมลงทองมันน่าจะเป็นเหมือนกุญแจหรือเปล่า
Вот ваш ключ.
นี่กุญแจของเธอ
Берите меня с вами.
แต่ต้องพาฉันไปด้วย
Это условие.
นี่คือข้อตกโอ๊ะ ข้อตกลงเหรอ
แค่เช็คดูนะ
เทสซ่ากับเจคือเพื่อนกัน
ไปกันเถอะ
มีทั้งมีโอ้ยขวางไว้อยู่ โอ้โหแม่งจบดื้อๆอย่างนี้เลยอะนะ จริงป่ะเนี่ย แล้วก็จบไปที่เรียบร้อยครับสำหรับ Murder Drones EP ที่ 5 จากช่อง GLITCH Production ครับ โดยใน EP นี้มีการเฉลยปมต่างๆให้เราได้รู้มากมาย โดยเฉพาะความสัมพันธ์ระหว่างเทสซา JVN แล้วก็ทางด้านของซินนั่นเองครับ ว่ามีที่มาที่ไปยังไง พวกเขารู้จักกันได้ยังไงนั่นเองนะครับผม ก็ต้องบอกเลยว่าสนุกมากๆเลย เหลือ EP ที่ 6 นะที่มีการปล่อยออกมาก็คือจะเป็น EP สุดท้ายก่อนที่ EP ที่ 7 จะปล่อยมาในเร็วๆนี้นั่นเองนะครับผม เพื่อนๆมีข้อมูลหรือทฤษฎีอะไร สามารถคอมเมนต์บอกผมใต้คลิปได้เลยนั่นเอง วันนี้ผมน่าจะจากลาทุกคนไปแล้วจริงๆ bye bye สวัสดีครับ ปิ้ว